เรามาดูวิธีการนะคะ การนำ เมล็ดลงไป ปลูกใน ฟองน้ำนะคะ วันนี้เราจะปลูกเคลใบหยิกนะคะ วิธีการนะคะ อันนี้ฟองน้ำเราทำการแช่น้ำให้มันอิ่มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำ ดูนะคะ ปริมาณน้ำกับฟองน้ำนะคะ ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะคะ แต่ฟองน้ำเนี่ยจะอุ้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะที่เรา ทำรอยไว้เนาะ นะคะ เราก็จะหย่อนเมล็ดลงไปในนี้นะคะ ที่เราทำรอยไว้ให้เขา ลงไป นะ ขั้นตอนนะคะ เราก็จะเอา เมล็ดผักนะคะ คีบเมล็ดผักนะคะ เราจะไม่ใช้มือจับนะคะ เราจะใช้ ตัวนี้นะคะ ตัวฟอร์สิบตัวคีบนะคะ แล้วก็ ใช้ อะไรก็ได้ค่ะ ที่จะไม่ให้มือเราสัมผัส กับเมล็ดผัก นะคะ เพื่อไม่ให้ เชื้อโรคหรืออะไรเข้าไป เขาก็ต้องการความสะอาดเหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจนเราก็จะหยอดอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จน เต็ม นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะว่าพอหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ